สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาที่วัดบางโคล่นอกนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพุ่มนะครับ บางคนอาจจะแปลกใจว่าหลวงพ่อพุ่มวัดยายล่มหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆไปเมื่อวานคือ หลวงพ่อพุ่มวัดยายร่มจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่นี่คือหลวงพ่อพุ่มเป็นเกจิอาจารย์นะครับ เป็นอดีตเกจิอาจารย์นะครับ ที่อยู่วัดบางโคร่นอกนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆเข้าทางนี้เลยนะครับ มาทางเรือครับ นี่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อพุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะครับ พระครูรัตนรังสีหรือหลวงปู่พุ่มวัดบางโคร่นอกนะครับ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นอกเป็นพระเถระโบราณผู้มีวิทยาคมสูงนะครับ ขนาดสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ให้พระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ให้ความเคารพมากนะครับ รวมทั้งกรมหลวงชุมพรก็เป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อ ก่อนที่หลวงพ่อจะแนะนำให้ไปหาหลวงพ่อพลิ้งวัดบางประกอบศิษย์ที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อวงวัดปริวาสหลวงปู่ศรีวัดไผ่เงินนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับสำหรับหลวงปู่พุ่มนะครับนี่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะครับ เป็นอดีตเกจิเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีเหรียญนะครับ มีเหรียญแต่ ไม่แจ้งราคานะเพื่อนๆ ตรงนี้เขียนว่า 3,000 3,000 นี่น่าจะเป็น รูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อ หลวงปู่พุ่มนะครับ อันนี้500นะครับ500คือ ที่ห้อยหน้ารถนะครับ แต่เหรียญนี่ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีเหรียญอยู่นะครับ แต่เป็นรุ่นใหม่นะครับถ้ารุ่นทันหลวงปู่พุ่มนี่ ราคาสูงมากนะครับก็จะมีแบบ ตั้งหน้ารถนะครับ ก็ไม่ทราบราคาเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ไม่อยู่นะครับนี่ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์หลวงปู่พุ่ม แล้วก็จะมีธง เป็นธงหรือว่าเป็นยันนะครับนี่ไว้ห้อยหน้าร้านนะครับ นี่คือวัตถุมงคลที่ มีอยู่ในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่ หลวงปู่พุ่มสร้างนี่ หายากมากนะครับ นี่ก็จะมี รูปเหมือนนะครับนี่ รูปเหมือนท่านอยู่ในกรอบนะครับ ก็ไม่ทราบราคาเหมือนกันนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็สร้างใหม่ก็มีนะครับนี่คงประมาณนี้แหละมั้งครับนี่ ราคาก็โอ้ อ๋อสร้างจำนวน 2,556 เหรียญ ก็คงราคาไม่สูงมากนะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นใหม่หลวงปู่พุ่มนะครับ ก็น่าจะอยู่หลักร้อยนะเพื่อนๆ นี่ครับก็เป็นรูปหล่อเหมือนท่านนะครับ อดีตเกจิเลยนะครับหลวงปู่พุ่มนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่า พระครูรัตนรังสีหรือหลวงปู่พุ่มวัดบางโคล่นอกนะครับ ท่านก็เป็นพระเถรา โบราณผู้วิทยาคมสูงนะครับ ซึ่งขนาดสมเด็จ สังฆราชแพรนะครับ ก็ให้ความเคารพท่านนะครับ แล้วก็กรมหลวงชุมพร ก็เป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ก่อนที่หลวงพ่อจะแนะนำให้ไปหาหลวงพ่อพริ้งนะครับ หลวงพ่อพริ้งก็อยู่วัดบางปะกอกนะครับ อย่างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อวงวัดปริวาสหลวงปู่ศรีวัดไผ่เงินอย่างนี้ก็เป็นลูกศิษย์ท่านอย่างที่ผมกล่าวมาแต่ต้นนะครับ ถือว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาถึงวัดนะครับ สำหรับวัตถุมงคลก็มีเท่าที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เหมือนสร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่แล้วก็จะมีรูปหล่อแล้วก็มีเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชม พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็มีวัตถุมงคลเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่พุ่มหรือเปล่านะครับ มีหลากหลายครับ นี่ครับเพื่อนๆ เป็น รูปหล่อหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่พุ่ม นี่ก็เป็นรูปเหรียญ ที่ ดังๆของท่านนะครับ วันนี้คงหายากครับเพื่อนๆ นี่เป็นรูปท่านนะครับ นี่รูปท่าน มีรูปเก่าๆท่านเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นตู้พระไตรปิฎก ที่มีผู้จิตศรัทธานำถวายสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่และใบลานสมัยที่หลวงปู่พุ่มได้จัดสร้างถวายเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา โอ้นี่เป็นใบลานที่ หลวงปู่พุ่ม ท่านเขียนไว้จารไว้นะครับ ตู้นี้ก็สมัยท่านเลยนะครับถือว่าเก่านะครับ นี่ครับ21ยอดพระคณาจารย์นะครับ นี่ครับก็เป็นรูปท่านนะครับ ถ่ายไว้นะครับเป็นขาวดำ รูปหลวงปู่พุ่มนะครับ พระครูรัตนรังสีหลวงปู่พุ่มนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ วัดบางโคล่นอกนะครับในปัจจุบันนะครับ ก็ล้อมรอบไปด้วยชุมชนแล้วก็โรงเรียนนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะเพื่อนๆ นี่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่พุ่ม พระครูรัตนรังสี 2551 นะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมากราบขอพร องค์หลวงปู่พุ่มได้นะครับ ซึ่งถือว่าท่านเป็น เถราจารย์ผู้เรืองวิทยาคมนะครับ เพราะว่าเป็นอาจารย์ของหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อวงอย่างนี้ก็ แล้วก็หลวงปู่ศรีอย่างนี้ครับ กรมหลวงชุมพรนี้ก็เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ